คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของการงานและการเงินค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษค่ะ ว่าดวงการงานและดวงการเงินจะดีมากน้อยขนาดไหน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูดวงให้กับชาวราศีเมษกันเลยค่ะ มาดูคำทำนายการงานและการเงินให้กับชาวราศีเมษกันเลยค่ะ ได้ไพ่ The Tower นะคะ ช่วงนี้นะคะ คนที่ทำมาค้าขายหรือว่าคนที่ทำธุรกิจค่ะ โอกาสเสี่ยงมีสูงนะคะ คุณจะมีโอกาสถูกโกง หรือว่าถูกหลอก มีธุรกิจของคุณอาจจะหยุดชะงักสะดุดอาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ในเรื่องของการทำมาค้าขายหรือว่าการทำธุรกิจค่ะ มีสะดุดและมีชะงัก มีโอกาสที่จะไปต่อไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะ ได้ไพ่ The Strength นะคะ ช่วงนี้คนที่ทำงานอยู่ค่ะ มีโอกาสที่จะช่วงชิงตำแหน่งเกิดขึ้น มีโอกาสแข่งขันกันสูงนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานที่ต้องต่อสู้เรื่องตำแหน่ง แล้วก็แข่งขันกันเรื่องตำแหน่ง ช่วงชิงกันเรื่องการทำงานเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้ค่ะ แล้วก็คนที่หางานใหม่ คุณมีโอกาสได้งานใหม่นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยนะคะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษ คุณมีโอกาสที่จะได้เงินเดือนเพิ่มนะคะ และคุณมีโอกาสจะได้เงินเพิ่มเติมเข้ามานะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้อ่าอยากได้บ้าน อยากได้รถ มีโอกาสที่จะได้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ คำพยากรณ์ การงานและการเงินของชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้คนที่ทำธุรกิจคนที่ทำมาค้าขาย คุณมีโอกาสเสี่ยงค่ะ ธุรกิจของคุณมีมีสะดุดนะคะ มีโอกาสถูกโกง หรือบางทีก็อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานก็มีโอกาสที่จะแข่งขันกันสูงนะคะ มีโอกาสที่จะช่วงชิงตำแหน่ง มีโอกาสที่จะแข่งขันและต่อสู้ในเรื่องของหน้าที่การงานสูงมากค่ะ ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ในเรื่องของการเงินก็จะได้รับเงินเพิ่มนะคะ หรือว่าจะมีโอกาสปรับเงินเดือนขึ้นเงินเดือนให้นะคะ ช่วงนี้แล้วก็มีโอกาสได้เงินเพิ่ม แล้วก็อยากได้รถ อยากได้บ้าน อยากจะซื้อของอะไรก็มีโอกาสจะได้ซื้อจะได้สิ่งสมหวังจากในเรื่องของการเงินนะคะ พากันมาดูดวง ก็ขอให้ชาวราศีเมษ ทุกคนนะคะ ขอให้ชาวราศีเมษ มีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวย อยากได้บ้าน อยากได้รถก็ขอให้ได้สมหวัง อยากได้อะไรก็ขอให้สมหวังค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ